It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่กาแฟแก้วที่ สามร้อยหกสิบสี่ วันนี้อยู่กับผมจุลดิษฐ์ ดิษยนันท์นะครับ เชื่อหรือไม่ครับว่าความรู้และทักษะส่วนใหญ่ที่เราต้องใช้เพื่อทำงานให้ดีเนี่ยล้วนไม่ใช่สิ่งที่เราได้ร่ำเรียนมาจากโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยทั้งสิ้น หากไม่ใช่อาชีพเฉพาะทางเช่นแพทย์ วิศวกร หรือนักกฎหมาย กล่าวคือการเป็นคนเก่งงานในวันนี้ของเรานั้นเนี่ยล้วนมาจากการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำจริงแทบทั้งสิ้น ยิ่งหากเราพูดถึงฉากทัศน์ของโลกธุรกิจในปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยอัตราเร่งสูงสุดเนี่ยนะครับ ประกอบกับสิ่งเร้าภายนอกที่พร้อมจะปรากฏขึ้นอย่างไม่คาดฝัน ตัวอย่างเช่นการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่บีบบังคับให้หลายต่อหลายคนต้องเปลี่ยนสายงานไปเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ก็คงจะไม่เกินจริงแต่อย่างใดหากบอกว่าเราแทบต้องทิ้งสิ่งที่เราคิดว่ารู้ไปหมดทั้งสิ้นนะครับ และผลต่อเนื่องจากบริบทที่กล่าวมาข้างต้นนี้เอง ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนสายงานเพื่อสร้างโอกาสในการเสริมทักษะและประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตนเองก็ดี หรือเปลี่ยนเพื่อเอาตัวรอดนำตนเองออกจากอุตสาหกรรมที่ดูร่อแร่ไปไม่รอดก็ดี ซึ่งอย่างหลังนี้เนี่ยผมมีประสบการณ์ตรงเองเลยนะครับ ในฐานะคนที่เรียนจบทางด้านอุตสาหกรรมบริการ เคยทำงานเป็นสจ๊วตบนสายการบินมาก่อน ในท้ายที่สุดเมื่อโควิดระบาดเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบ เนี่ย นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่บีบบังคับให้ผมเนี่ย <laughs> ต้องค้นหาสิ่งใหม่ๆ และเลือกทำสิ่งใหม่ๆ ส่วนหนึ่งก็เพื่อเอาตัวรอดนี้เองนะครับ เหตุการณ์เหล่านี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมและใครอีกหลายๆคนตลอดช่วงระยะเวลา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็ทำให้ในช่วงหลังๆนี้เนี่ยหลายๆองค์กรตัดสินใจให้โอกาสรับคนที่อาจจะไม่มีประวัติการศึกษาและประสบการณ์ตรงสักเท่าไหร่เข้ามาทำงาน และส่วนมากก็มักจะมีกรอบเวลาสักประมาณ สาม เดือนไว้ประเมินกันอีกทีนะครับว่าสามารถไปต่อด้วยกันได้หรือไม่ ระยะเวลา สาม เดือนที่ว่านี้กับการพิสูจน์ตนเอง หากพูดกันตรงๆเนี่ยถ้าไม่มีประสบการณ์ด้านนั้นๆมาก่อน ก็อาจจะเป็นเวลาที่กระชั้นชิดไปสักนิดหนึ่งนะครับ อย่างไรก็ดีการที่คนคนหนึ่งยังไม่ได้เก่งงาน หรือมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ภายในระยะเวลาอันรวดเร็วเช่นนี้ มันหมายความว่าเขาคนนั้นเนี่ยถือเป็นผู้ที่ไม่มีศักยภาพที่จะเติบโตหรือไม่ คำตอบสำหรับวันนี้ก็คืออาจจะไม่ใช่นะครับ แล้วถ้าคำตอบเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ย แล้วจะมีปัจจัยอะไรบ้าง ที่ผู้ที่จะต้องประเมินผ่านโปรให้กับพนักงานเนี่ยจะสามารถหยิบยกขึ้นมาพิจารณาประกอบการตัดสินใจได้ว่า แล้วใครควรไปต่อหรือพอแค่นี้ ในฐานะผู้ประเมินหลาย ๆ ท่านก็อาจจะตอบว่าอาจจะหยิบยกชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยแล้วก็เกรดตอนที่จบมาเนี่ยมาประกอบ เพราะมันก็อาจจะเป็นชิ้นของข้อมูลที่ทำให้พออนุมานได้ว่า หากในอดีตเคยทำได้ดีประวัติศาสตร์ดีๆนั้นเนี่ยก็อาจจะซ้ำรอยใหม่ได้ในอนาคตในภายภาคหน้านะครับ หากแต่ว่านี่ก็อาจจะยังไม่ใช่มาตรชี้วัดที่แม่นยำมากพอ ดังนั้นจึงเกิดคำถามต่อมาว่าแล้วยังมีปัจจัยอื่นๆใดอีก ที่จะช่วยให้สามารถประเมินพนักงานได้อย่างแม่นยำ ฉะนั้นแล้วเราก็มาดูคำตอบไปพร้อมๆกันในกาแฟแก้วนี้เลยนะครับ คุณสมบัติแรกครับที่ผู้ประเมินสามารถมองหาได้จากพนักงานเนาะในช่วงระยะเวลา สาม เดือนแรกก็คือ ownership of mistake and resilience ก็คือดูว่าพนักงานคนนั้นเนี่ยแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบหรือเปล่า และเมื่อเกิดความผิดพลาดขึ้นแล้วเนี่ยพนักงานคนนั้นมีทักษะ resilience ที่จะสามารถกลับขึ้นมาจากความล้มเหลวได้เร็วแค่ไหนนะครับ จั่วหัวแบบนี้นะครับว่าการประเมินอนาคตของพนักงานด้วยประวัติด้านการศึกษาเนี่ยเพียงมิติเดียวเนี่ยอาจจะเป็นวิธีการที่ผิด เหตุเพราะการทำคะแนนสอบดีๆนั้นเนี่ยมักจะขึ้นอยู่กับการจำกัดความผิดพลาดให้เล็กหรือให้เหลือน้อยที่สุด โดยสามารถเก็งคำตอบที่ถูกต้องได้ล่วงหน้าด้วย สมัยเป็นนักเรียนนักศึกษาหากเตรียมตัวมาดีพออ่านหนังสือมากพอเนี่ยเมื่อเข้าห้องสอบเราก็จะรู้แล้วว่าเราจะถูกถามอะไรและควรตอบอะไร แต่การประสบความสำเร็จในที่ทำงานนั้นเนี่ยเป็นสิ่งตรงกันข้ามนะครับ เพราะมักจะต้องตอบคำถามในสิ่งที่ยังไม่มีคำตอบมาก่อน จึงมีแนวโน้มว่าจะต้องกล้าเสี่ยงกล้าทำผิดพลาดเพื่อค้นหาคำตอบ ทักษะสำคัญที่แยกคนประสบความสำเร็จในระยะยาวออกจากคนทำงานทั่วไป คือทักษะการลุกกลับขึ้นมาใหม่ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า recover from mistakes ดังนั้นในช่วงแรกที่พนักงานใหม่เริ่มทำงานเนี่ย เราจึงควรมองหาความกล้าคิดกล้าแสดงออกกล้าลงมือทำตลอดจนถึงความกล้ารับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง เมื่อเกิดความผิดพลาดขึ้นก็ไม่อายที่จะเข้ามาแจ้ง แล้วก็ตั้งคำถามถึงวิธีพัฒนาเพื่อทำให้ดียิ่งขึ้น จนเกิดเป็นความเข้าใจในบทบาทของตนเองอย่างถ่องแท้ในที่สุดนะครับ คุณสมบัติข้อที่สองครับ humility หรือความอ่อนน้อมถ่อมตน โดยทั่วไปเนี่ยสิ่งที่คนประสบความสำเร็จในระยะยาวมีเหมือนเหมือนกันคือความอ่อนน้อมถ่อมตนนี้เองนะครับ ซึ่งทักษะนี้ไม่ได้หมายถึงความโอนอ่อนผ่อนปรนกับทุกเรื่องจนขาดซึ่งความมั่นใจและเด็ดเดี่ยว หากแต่หมายถึงความตระหนักรู้ว่าทุกความสำเร็จเนี่ยประกอบไปด้วยหลายปัจจัยที่มากกว่าตนเองเป็นศูนย์กลาง โดยเฉพาะทีมเวิร์กหรือการทำงานร่วมกับผู้อื่น เมื่อตระหนักแล้วว่าการทำงานหนักอย่างเดียวไม่ใช่คำตอบสุดท้ายต่อความสำเร็จ คนที่มีทักษะเช่นนี้จึงมักให้เครดิตผู้อื่นอยู่เสมอ และปฏิบัติต่อผู้อื่นต่อเพื่อนร่วมงานด้วยความเคารพ และทักษะที่สองนี้ก็ไม่ยากจนเกินไปที่ผู้ประเมินจะสังเกตเห็นได้นะครับ แม้จะมีระยะเวลาเพียงสั้นๆเพียงไม่กี่เดือนก็ตาม ทักษะข้อสุดท้ายข้อที่สามครับ A willingness to listen หรือการเป็นผู้ฟังที่ดี จะมีคนอยู่บางประเภทนะครับ ที่คิดว่าตนเองเนี่ยรู้มากพอแล้วเมื่อผ่านไปสักระยะหนึ่ง และก็ปฏิเสธที่จะรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น หรือทำเหมือนฟังพอเป็นพิธีเท่านั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่คนเหล่านี้ไม่อยากรับรู้ความเคลื่อนไหวของสภาพแวดล้อมโดยรอบ ท่ามกลางโลกธุรกิจที่ปรับตัวอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ย เมื่อนั้นปลายดาบที่คมในวันนี้ก็อาจจะทื่อเอาได้ในวันหน้านะครับ จากสามทักษะที่กล่าวมานี้จึงอาจสรุปได้ว่าในโลกปัจจุบันที่หลายๆองค์กรด้วยความใจกว้างแล้วก็อยากให้โอกาสคนเนี่ยจึงรับคนเข้าทำงานแม้จะไม่มีประสบการณ์ตรงและให้โอกาสในการพิสูจน์ตนเองนะครับ สิ่งสำคัญที่ควรเฝ้าสังเกตเพื่อมองหาศักยภาพในการเติบโตระยะยาวของพนักงานใหม่เหล่านี้ ก็คือการที่พวกเขาเหล่านั้นเป็นคนตื่นรู้ต่อสิ่งรอบตัวอยู่เสมอ สนใจและตั้งคำถามกับเพื่อนร่วมงาน พร้อมปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพและให้เกียรติ นี่จึงจะพอการันตีได้ว่าคนคนนั้นมีโอกาสประสบความสำเร็จกับองค์กรในระยะยาวนะครับ วันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วครับ อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามวัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดี แล้วทำไมเราไม่มาออกแบบและสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เราอยากเห็นกันล่ะครับ ขอบคุณครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.